สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้ยายมานา พาหลานมานามาเบิ่งอั่นน้องชายหว่านข้าวให้อาวพี่น้องนาใกล้ๆกันนั่นล่ะจ้า รถไถกะ เพิ่นเฮ็ดถนนไว้ตั้งแต่มันฝนตกใหม่ๆพี่น้องที่แรกก็บ่มีถนนดอกบ่อนทางเข้ามานาก็มาฮอดแค่โพนนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นอยากเฮ็ดถนนให้มันไป ทางหัวนาอีกเนาะพี่น้องเพิ่นมีโครงการสิขุดสระว่าซั่นนาทงนี่ฝ่ายทางนี้ก็สิเป็นของหลานชายของลูกของอาวแล้วจ้าเบิ่งดูถงข้าวที่เพิ่นมาหว่านไว้พี่น้อง คนหว่านข้าวเพิ่นก็จ้างมาเพิ่นมาพ่นมาใส่เครื่องพ่นพี่น้องเพิ่นก็เอารถอีแต๊กเพิ่นนี่ล่ะใส่มามาหว่านให้จนเรียบร้อยแล้วจ้ารถ ไถน้องชายยายก็เป็นผู้สิมาปั่นเนาะค่ะแต่ว่าก่อนสิปั่นก็ไปลองมึงซะก่อนลองมึงทางที่เฮ็ดไว้ซะก่อนว่ามันเป็นจั่งใดว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดถนนเข้านาช่วงทางเทิงนี่ตอนที่ฝนตกใหม่ๆเนาะค่ะ ก็ไปเกตไปหยังให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องโครงการปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิขุดสระว่าซั่นปีนี้เอาถนนซะก่อนพะนะ พุ่นน่ะ ทางหน้าหัวนานี่ก็ไกลเติบอยู่พี่น้องนาทงนี่มันสิประมาณสามสิบไร่เด้อค่ะพี่น้อง ของอ่าวเนาะค่ะนี่เพิ่นสิเฮ็ดสาหม้องนี้ล่ะเพิ่นสิขุดสาหม้องนี้มันเป็นสางเก่าเด้พี่น้องหม้องกอไผ่พุ่นน่ะพี่น้องเหลียวเห็นบ่ค่ะไงทวนๆนั่นน่ะนาติดกันเด้เพิ่นนาบ้านอื่นเพิ่นหว่านข้าวคือกัน ช่วงนี้มันแล้งเนาะพี่น้องกำลังฝนทิ้งช่วงคนหว่านข้าวก็กำลังเร่งล่ะค่ะย้านฝนย้านฝนมา พุ่นน่ะเสียงหลานข่อยพี่น้อง <laughs> คนหว่านข้าวก็กลับมาพอดีพี่น้องเรากลับไปอิหยังบุไปหว่านข้าวให้ไผบุเพิ่นก็รับหว่านข้าวอย่างเดียวเนาะค่ะเพิ่นก็เอาแนวพ่นใส่รถมานำมาเห็นยายถ่ายคลิปเพิ่นก็หัวขวนเพิ่นว่ายายอันนี้ก็มาถ่ายคลิปอีกแล้วเจ้ามีตั้งแต่อัน มานาก็มาถ่ายแต่คลิป <laughs> พาหลานมานามาถ่ายแต่คลิปอ้าวข่อยเป็นอาชีพครีเอเตอร์เนาะเพิ่นยายอันนี้ก็ได้เจ้าก็ได้ <laughs> เจ้าก็ได้เข้ากล้องข่อยได้บัดนี้ซั่นดอกบัดนี้น้องชายยายไปเกตทางไปลองทางเบิ่งแล้วก็เลยมาเล่นนำหลานค่ะมาหลานน้อยบักหลายายนี่ล่ะ อันพ่อใหญ่อาวแล้วก็มานั่งจักตอก จักตอกไว้ท่าให้ลูกหลานดำนาว่าซั่นนั่งจักตอกเล่นเฝ้าผู้ผู้ปั่นข้าวปั่นหว่านข้าวนี่ล่ะพี่น้อง รถคู่ใจอีสมคู่ใจน้องชายยายนี่ก็มาจอดพักผ่อนซะก่อนค่ะมื้อนี้นาสามสิบไร่ หมดมื้อละพี่น้องก็สิค่ำมาพอดีละสิแล้วซ้ำบ่บุ ก็เริ่มลงมือเฮ็ดล่ะค่ะพี่น้อง สู้กันไปเนาะจ้าพุ่นน่ะหน้าหว่านก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องฟ้าวนำความแห้งแล้งความช่วงถือโอกาสฝนทิ้งช่วงฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้า นี่เพิ่นปั่นแล้วเด้พี่น้องเรียบดีคัก ยายกำลังสิกลับบ้านบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะยายพาหลานกลับบ้านก็เลยเห็นน้องปั่นข้าวไงคุมฟ้าอยู่พี่น้องเอ้ยค่ะก็เฮ็ดสงครามว่าซั่นว่า <laughs> ไงทวนทวนอยู่ก็เลยถ่ายคลิปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะเบิ่งดูล่ะเพิ่นนั่น ปั่นแล้วแล้วก็เรียบดีดีดอกค่ะแตกดีเพราะว่ามันดินแห้งเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ผู้ใดก็ฟ้าวเร่งฟ้าวเร่งล่ะจ้าอยากให้หญ้ามันตายเนาะ อันปั่นจักสามสี่มื้อให้เกิดนอบ่บ่แว่มาก่อนจั่งค่อยฝนมาน่ะก็พอดีเลยค่ะพี่น้องแต่ตกมาช่วงนี้หญ้าก็สิงามกว่าข้าว หญ้าสิเกิด อันเร็วก่อนข้าวเด้พี่น้องคันฝนตกมาช่วงนี้ค่ะก็เลยพาฟ้าวพากันเร่งเอาเร่งเอาค่ะน้องชายยายก็บุกคักบุกแน่พี่น้อง นาพี่น้องหลายคนพี่น้องสว่าท่านได้ครบอยู่เด้ค่ะ เราบ่ทันได้เฮ็ดครบอยู่เดี๋ยวนี้รอคิวกันเพียบเลยค่ะ <laughs> ยายก็รอคิวสิดำนาคือกัน <laughs> ก็เลยมานั่งเบิ่งนี่ล่ะจ้านาติดกันพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องบริเวณนี้มีแต่นาอั่น ธงของอันน้องของน้องอีพ่อของอาวเนาะค่ะ ของอานั่นล่ะเพิ่นสามสิบไร่พี่น้องเอ้ยปั่นหัว ถมอันควรถมหัวบัดนี้มาทางนี้ยายออกมาสิกลับบ้านจะมาพ้อพ่อใหญ่อันที่ปั่นไอ้พ่นข้าวนั่นล่ะพี่น้องแล้วออกมาลงมาพ่นอยู่ทางลุ่มเนาะค่ะทางตัดติดถนน เจ้าได้เข้ากล้องคอยอีกแล้วเด้อก็เลยเอิ้นใส่เล่าสนอกพี่น้อง <laughs> สู้ไปจ้าสู้ไป